วันนี้เรามาปิดผมขาวกันกับ Schwarzkopf Men Success ครับเขาบอกว่าทำง่ายๆนะภายใน ห้า นาที ในกล่องก็จะมีหวี หนึ่ง อันกับครีม สอง หลอด โดยหลอดนึงก็จะเป็นตัวของ Developer อีกหลอดหนึ่งก็จะเป็น Color นะครับ แล้วก็ทำการบีบครีมนะครับให้เท่ากันทั้งสองฝั่งนะครับ เมื่อบีบเสร็จแล้วจากนั้นเราก็ทำการชโลมไปตรงจุดที่เราต้องการปิดผมขาวนะฮะ อย่างผมมีตรงกลางหนังศีรษะนะ แล้วก็ชโลมไปเลยนะครับ ทิ้งไว้ ห้า นาทีจากนั้นเราก็ล้างออกนะครับ นี่ผมชโลมไปทั่วหนังศีรษะเลย ทิ้งไว้ห้านาทีเสร็จปุ๊บล้างออก นี่เขาปิดผมขาวได้แนบสนิทนะครับ แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับ เสริมความมั่นใจกันต่อครับ โดย Tough Ultimate ไฟว์ Plus ครับ ตัวนี้เป็น Hair Lacquer นะครับ ที่ช่วยทำให้ผมอยู่ทรง แล้วก็ดูเงางามเป็นธรรมชาตินะครับ ในนานถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเลย ผมชอบที่เขาเป็นเนื้อสเปรย์ครับ ก็คือมันไม่เหนียวเหนอะหนะ นี่ถือว่าเสร็จง่ายมากๆเลยครับ กับผลิตภัณฑ์ดีๆจาก Schwarzkopf Men Success นะครับ ไปหาตามกันได้นะครับ